สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ ห้า เว็บไซต์นะคะ ดาวน์โหลดรูปภาพ background นะคะ หรือไอคอนสวยๆ ฟรีๆนะคะ แบบไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็ไม่เสียเงินสักบาทเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะหนิงขอรบกวนเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องนะคะ ช่วยกดติดตามช่องให้หนิงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ห้า เว็บไซต์นะคะที่ ดาวน์โหลดรูปภาพฟรีๆกันได้เลยค่ะ ค่ะ เว็บไซต์ตัวแรกเลยนะคะก็คือนี่เลยนะคะ pixabay dot com นะคะอ่านี่อาจจะอ่านผิดบ้างนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคะอ่าก็ p i x a b a y dot com ตัวนี้นะคะอ่านิ้งก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ไปได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเราก็ไป search หาในอ่า Google ได้เลยนะคะ เข้าไป ยู อาร์ แอล ตัวนี้เลยค่ะ ค่ะนี่เลยนะคะ เมื่อเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้ว รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ ค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นยอดนิยมเลยนะคะสำหรับการค้นหาภาพแบบไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะเดี๋ยวเราไปค้นหาลองดูกันนะคะอลองค้นหาคำว่า vector ดูค่ะ ค่ะนี่เลยนะคะก็คือรูปภาพที่เราค้นหานะคะ ก็จะมีรูปภาพสวยๆมากมายเลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะลองค้นหาคำว่า abstract background ดูก็ได้นะคะก็จะมีรูปภาพ background ให้เรานำไปใช้ได้เยอะแยะเลยนะคะ เราลองเลื่อนดูรูปภาพสวยๆที่เราต้องการได้เลยนะคะอลองเลื่อนดูรูปภาพดูนะคะ เมื่อเราได้รูปภาพที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะคลิกที่รูปภาพนะคะ มันก็จะเข้ามาหน้ารูปภาพที่เราต้องการนะคะ ก็จะเป็นรูปใหญ่นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะไปคลิกที่คำว่า โหลดฟรีนะคะ แล้วก็มันจะขึ้นคำว่าขนาดไฟล์ให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกเอาตามที่เขา default ไว้ให้เราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ค่ะเมื่อเราคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดแล้วนะคะ มันก็จะมีข้อความถามเรานะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ทำการลงทะเบียนนะคะ ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนก็ได้นะคะ ค่ะมันก็จะมีข้อความมาถามนะคะว่า ให้ติ๊กถูกว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ เราก็ติ๊กถูกนะคะ แล้วก็จะทำการ คลิกตามรูปภาพนะคะที่เขา กำหนดให้นะคะว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็รอรูปดาวน์โหลดนะคะ แค่นี้นะคะก็จะสามารถดาวน์โหลดรูปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปที่ดาวน์โหลดกันค่ะ อ่านี่นะคะก็เป็นรูปที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าก็ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะในเว็บไซต์นี้นะคะก็มีข้อห้ามอยู่นะคะ ก็คือห้ามนำภาพจากเว็บไซต์นะคะไปขายต่อในที่อื่นนะคะ แล้วก็ห้ามนำภาพนะคะไปขายในรูปแบบสินค้าที่จับต้องได้อย่างเช่นโปสเตอร์โปสการ์ดนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นชิ้นนะคะ ห้ามนำภาพบุคคลไปใช้ในทางที่เสื่อมเสียค่ะ ห้ามนำภาพไปใช้ในทางที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะ นี่ก็คือข้อห้ามของเว็บไซต์นี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกเว็บไซต์หนึ่งกันดีกว่านะคะ ค่ะสำหรับเว็บไซต์ที่สองนะคะที่นิงแนะนำนะคะก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า flaticon dot com ตัวนี้นะคะ f l a t i c o n dot com นะคะอ่าเดี๋ยวเราลองไปพิมพ์ใน ยู อาร์ แอล ดูนะคะ ค่ะสำหรับเว็บไซต์นี้นะคะก็คืออ่าเป็นเว็บไซต์ที่ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการไอคอนหรือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ไปปรับใช้กับรูปภาพนะคะ หรือว่าอินโฟกราฟิกต่างๆสวยๆได้นะคะ หรือจะนำไปใช้ในการทำ background นะคะทำปกรายงานต่างๆได้เลยนะคะแล้วก็เว็บไซต์นี้นะคะก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะคะก็คือ ฟรีนะคะแบบไม่ลงทะเบียนนะคะจำกัดโควต้าแค่หนึ่ง collection นะคะหนึ่ง collection ก็จะมีอยู่ ห้าสิบ ไอคอนนะคะ แล้วก็จะจำกัด การดาวน์โหลดนะคะเพียง สิบ ไอคอนต่อวันนะคะ ถ้าฟรีแบบลงทะเบียนนะคะ ฟรีแบบลงทะเบียนนี้จะจำกัดโควต้าอยู่ที่สาม collection ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอคอนนะคะ แล้วก็จะจำกัดการดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ไอคอนต่อวันค่ะ ถ้าแบบเสียเงินนะคะ ก็จะไม่จำกัดเลยนะคะดาวน์โหลดได้ถึง สองพัน ไอคอนต่อวันเลยค่ะ ถ้าเสียเงินนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆแบบฟรีๆแบบไม่ลงทะเบียนก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยว วิธีการนะคะ วิธีการก็คือเพื่อนๆก็เลือกรูปไอคอนนะคะ ที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่มันมีรูปมงกุฎอยู่ก็น่าจะเป็นเสียเงินนะคะเพื่อนๆลองเลื่อนดูแล้ว ถ้าเพื่อนๆต้องการเลือกไอคอนไหนนะคะ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไป ในรูปภาพนั้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกไอคอนนะคะที่เพื่อนๆต้องการดาวน์โหลดนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ก็คลิกที่คำว่าฟรีดาวน์โหลดค่ะ เมื่อคลิกที่ฟรีดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอนะคะให้ ดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องของเราค่ะ ค่ะ เมื่อทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเปิดดูกันดีกว่าค่ะว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ อ่านี่ก็เป็นรูปของการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นไอคอนที่เราดาวน์โหลดไปนะคะอ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์ตัวที่สามกันนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ ชื่อว่าเว็บไซต์ freepik dot com นะคะอ่าเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่นิยมนะคะในการใช้ทำกราฟิกนะคะต่างๆนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยค่ะอ่า freepik dot com นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะเป็นเว็บไซต์ที่สวยงามนะคะ เว็บไซต์นี้ก็เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะที่คนทำกราฟิกหลายๆคนชอบกันนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปลองค้นหากันดีกว่านะคะเราก็จะพิมพ์คำว่า abstract background นะคะก็คลิกค้นหานะคะ มันก็จะได้ background สวยๆนะคะ สามารถนำไปใช้ทำเป็นปกรายงานหรือเป็นอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ที่เปิดให้ใช้นะคะ คือมีสิทธิ์ได้เกือบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนำไปใช้ส่วนบุคคลหรือเชิงพาณิชย์ก็ได้นะคะนำไปใช้งานเพื่อสร้างชิ้นงานให้กับลูกค้าก็ได้นะคะนำไปใช้ในสื่อโฆษณาก็ได้นะคะนำไปใช้ทำเว็บไซต์สื่อนำเสนอ หรือนำไปใช้เป็นแบรนด์และโลโก้ก็ได้นะคะ คือในเว็บ Freepik นี้นะคะ ก็จะถือว่าใช้ได้เกือบแทบทุกอย่างเลยนะคะทีนี้เวลาเราดาวน์โหลดนะคะ เราก็คลิกแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการใช่ไหมคะ background ที่เราต้องการนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็คลิกตรงคำว่าดาวน์โหลดนะคะ แล้วเราก็คลิกตรงคำว่าฟรีดาวน์โหลดค่ะเราก็จะได้ background มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเปิด เดี๋ยวหนิงจะไปเปิดดูว่ารูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาเป็นแบบไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพ background นะคะที่เราดาวน์โหลดมานะคะ เพื่อนๆนะคะที่ต้องการนำไปใช้ทำปกรายงานนะคะ ก็สามารถมาดาวน์โหลดได้เลยนะคะ มีแต่รูปสวยๆนะคะ background สวยๆนะคะ ที่เราไม่ต้องไปออกแบบให้ยุ่งยากนะคะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์ตัวที่สี่กันเลยนะคะเว็บไซต์ตัวที่สี่นะคะ ก็คือตัวนี้เลย pexels dot com นะคะ p e x e l s dot com ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราไปค้นหากันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็ไม่มีข้อห้ามอะไรเลยนะคะ สามารถใช้ดาวน์โหลดได้ตามสะดวกเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราต้องการรูปอะไรนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากได้ abstract นะคะ หรือว่าอยากได้ background นะคะ ก็สามารถ search ค้นหาได้เลยนะคะ อาจจะ search ค้นหาคำว่า abstract background เหมือนเดิมก็ได้นะคะก็เลื่อนดูนะคะว่าต้องการ background หรือรูปภาพสวยๆอะไรบ้างนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เมื่อได้รูปภาพที่ต้องการแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คลิกที่รูปภาพนะคะ จากนั้นนะคะก็คลิกที่ดาวน์โหลดฟรีนะคะ แล้วก็รอดาวน์โหลดรูปภาพลงมานะคะ เดี๋ยวทีนี้หนิงจะพาไปดูรูปภาพที่เราดาวน์โหลดกันนะคะ อ่านี่ก็เป็นรูปภาพนะคะที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะจาก pexels dot com นะคะ เพื่อนๆ สามารถทำได้ ง่ายๆเลยนะคะ ค่ะทีนี้มาดูนะคะ เว็บไซต์ตัวที่ ห้า กันนะคะ ก็คือตัวนี้เลย unsplash dot com นะคะ u n s p l a s s dot com ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปค้นหาเว็บไซต์นี้กันนะคะ อ่าเมื่อเรามาในเว็บไซต์นี้แล้วนะคะอ่าเหมือนเดิมเลย เราลองมา ค้นหานะคะ เพื่อนๆสามารถค้นหาคำว่า abstract background ก็ได้ หรือว่าจะค้นหารูปภาพอะไรก็ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ นะลองเลื่อนดูก็ได้เลือกดูตามต้องการเลยค่ะ เมื่อได้รูปภาพที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะ วิธีการดาวน์โหลดนะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือคลิกเลือกที่รูปภาพนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ ไปตรงคำว่าดาวน์โหลดฟรีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เพียงแค่รอให้โปรแกรมดาวน์โหลดแค่นั้นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู รูปที่เราดาวน์โหลดไว้กันดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะ รูปที่ดาวน์โหลดไว้สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ วิธีการดาวน์โหลดนะคะ ก็ทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการดาวน์โหลดนะคะ รูปภาพหรือว่าไอคอนต่างๆนะคะหนิงก็เอาลิงก์เว็บไซต์ทั้ง ห้า นี้นะคะ แปะไว้ใต้ คลิปวิดีโอแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปคลิกลิงก์แล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยตามขั้นตอนที่หนิงแนะนำไปนะคะค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ